เกิดอะไรขึ้นนะ โอ้โห มีรถยนต์คันหนึ่งนะคะ เสียหลักเนาะ ตกข้างทางค่ะ บนถนนสายพนัสหนองชากตอนนี้ เข้าไปอยู่ในป่าเลยนะคะ เข้าไปอยู่ในป่าเป็นป่ารกๆค่ะ เป็นต้นกระถิน เข้าไปแบบว่ามิดคันเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามีใครเป็นอะไรหรือเปล่านะ
ไม่เจ็บครับพี่
โอเค ไม่ได้รับบาดเจ็บเนาะมากี่คนไม่รู้
มาคนเดียวไม่เจ็บแต่รถตะแคงอยู่เอาเครื่องถ่างไปดันรถตั้งให้แล้ว
มาคนเดียว ไม่เจ็บ อ๋อ ไม่ได้รับบาดเจ็บโชคดีมากเลยนะคะ ไม่มีคู่กรณีหรอกตกลงไปเอง มิดเลยจ้ะ โอ้โห ราบไปหมดเลยนะคะ ราบค่ะ ราบ
เพิ่งลง
เพิ่งลงเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
เพิ่งลงแล้วหนูก็เจ๊เองโทรหาหนูก็ไปตามเพจออกมา
โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมากนะคะนี่เราจะให้กำลังใจคนขับรถนะคะ จะใช้ความพยายามในการถอยรถขึ้นมาเองก่อนค่ะ ตอนแรกรถนี่ตะแคงแบบว่า ตะแคงราบติดกับทางด้านขวาเลยนะคะ แต่ว่ามีหน่วยกู้ภัยนะคะ เข้ามาช่วยดูแลในเบื้องต้นนี่ยกรถขึ้นมาตั้งแล้วอ่ะตอนนี้คนขับบอกว่าเดี๋ยวผมขอลองถอยดูก่อนนะ เดี๋ยวช่วยกันให้กำลังใจนะคะ
ไม่มันเหมือนใจแค่
ตอนนี้ต้องขออนุญาตถอยมาก่อนนะคะ
ตกลงไป
เพื่อที่จะหลบให้พี่เขาถอยได้สะดวก
ไม่เป็นไรหรอกไปเอามีดแม่เธอ
ตอนนี้ก็มี
มีด
คนใจดีหลายคนนะมาช่วยกันให้กำลังใจตอนนี้นะพร้อมที่จะช่วยเหลือนะคะ พร้อมที่จะช่วยเหลือ เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันตอนรถถอยนะคะ เข้าไปอยู่ในป่าค่ะ มิดคันนะ เหตุเพิ่งเกิดเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาลุ้นกันว่าพี่เขาจะถอยได้ไหม จะพลิกตะแคงคว่ำไปอีกรอบไหม ขออนุญาตเจ้าของรถถ่ายภาพแล้วนะคะ บนถนนสายพนัสหนองชากนะคะ กม.ที่ 11 500 เมตรค่ะ พิกัดกม.ที่ 11 500 เมตร เกิดเหตุรถตกทางนะคะ มุดเข้าไปอยู่ในป่านะ ดีที่ไม่เป็นอะไรมาก กำลังลุ้นว่าพี่ก็จะถอยขึ้นมาได้ไหม จะพลิกคว่ำลงไปอีกรอบหรือเปล่า แต่ตอนนี้ขอบอกว่าแดดร้อนมากเลย หลบแดดแป๊บก่อนนะคะ ด้านบนถนนก็มีหน่วยกู้ภัยมาคอย ช่วยเหลือดูแลแล้วนะคะตอนนี้ หุยรถสตาร์ทแล้วว่า เดี๋ยวน้องกำไลถอยก่อน เว้ย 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 ถอยก่อนนะคะเผื่อเขาเหยียบแบบว่าถอยปืดมาเดี๋ยวเป็นอันตรายนะคะ เชียร์ให้เขาถอยได้ก็แล้วกันว้ามาแล้วค่ะ เราก็ถอยก่อนนะ ได้ไหมอ่ะ ติดนะคะ ไม่ขยับอ่ะ ขับมาคนเดียวนะคะคนขับก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรค่ะ โอ้ โห เหยียบแบบสุดเลยนะ ไม่ขยับ ถ้าไม่สามารถถอยได้ก็ต้องใช้รถลากค่ะ